มีคำยืนยันจากโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ว่าศาลอาญาได้อนุมัติออกหมายจับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและพวกในหลายข้อหาหนัก พลตำรวจโทประวุฒิ ถาวรศิริโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าศาลอาญารัชดาอนุมัติออกหมายจับพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ ฉายาพันธุ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางข้อหาหมิ่นสถาบันเจ้าพนักงานจูงใจให้ผู้อื่นมอบผลประโยชน์เจ้าพนักงานเรียกรับผลประโยชน์ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและความผิดตามพรบฟอกเงิน พลตำรวจตรีโกวิท วงศ์รุ่งโรจน์รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางข้อหาเดียวกับพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ พลตำรวจตรีบุญสืบไพรเถื่อนผู้บังคับการตำรวจน้ำข้อหาเจ้าพนักงานเรียกรับผลประโยชน์และเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ พันตำรวจเอกวุฒิชาติเลื่อนสุขันผู้กำกับการ 4 ปคบข้อหาเจ้าพนักงานจูงใจให้ผู้อื่นมอบผลประโยชน์เจ้าพนักงานเรียกรับผลประโยชน์และปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ดาบตำรวจสุรศักดิ์จันเงาและดาบตำรวจชตรินหรือจักรินเหล่าทองข้อหาเจ้าพนักงานจูงใจให้ผู้อื่นมอบผลประโยชน์เจ้าพนักงานเรียกรับผลประโยชน์และปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นอกจากนี้ยังออกหมายจับพันตำรวจเอกโกวิทม่วงนวลผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองสมุทรสาครและพลเรือนอีก3คนในความผิดพรบป่าไม้ การออกหมายจับบุคคลทั้ง10เป็นคำสั่งของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทั้งนี้หลังจากการสืบสวนสอบสวนเสร็จสิ้นนะครับก็จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้ง